Hello friend, welcome back to Mobile Mindset วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากจากค่าย Motorola นั่นก็คือ Motorola Edge หกสิบ รุ่นนี้ถือเป็นการกลับมาของแบรนด์ที่มีชื่อเสียงด้านนวัตกรรมมาอย่างยาวนาน และยังคงยึดมั่นในแนวคิดที่ว่าโทรศัพท์มือถือจะต้องทั้งสวย ทรงพลังและใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันหากคุณกำลังมองหาสมาร์ทโฟนที่ตอบโจทย์ทั้งการทำงานและความบันเทิง Motorola Edge หกสิบ อาจเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดในปีนี้ Motorola Edge หกสิบ ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถันดีไซน์บางเฉียบน้ำหนักเบาและขอบโค้งที่สวยงามช่วยให้จับถนัดมือและดูพรีเมียมในทุกมุมมอง หน้าจอของรุ่นนี้ใช้เทคโนโลยี โอ แอล อี ดี ความละเอียดสูงให้สีสันสดใสคมชัดและรองรับอัตรา refresh rate สูงถึงระดับที่ทำให้การเลื่อนหน้าจอหรือเล่นเกมรู้สึกลื่นไหลไม่มีสะดุด ไม่ว่าจะดูหนังเล่นโซเชียลหรือเล่นเกมก็จะได้ประสบการณ์ที่เต็มอิ่มและสมจริง ในด้านประสิทธิภาพ Motorola Edge หกสิบ มาพร้อมชิปประมวลผลรุ่นใหม่ที่ทรงพลังทำงานคู่กับแรมขนาดใหญ่และพื้นที่เก็บข้อมูลที่เพียงพอสำหรับทุกความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดหลายแอปพลิเคชันพร้อมกัน การสตรีมวิดีโอความละเอียดสูงหรือแม้แต่การเล่นเกมกราฟิกหนักๆ ก็ยังสามารถทำได้อย่างสบายอีกทั้งยังรองรับเครือข่าย ห้าจี ที่ให้ความเร็วในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตระดับสูง ดาวน์โหลดไฟล์ขนาดใหญ่ได้ในเวลาเพียงไม่กี่วินาที และรองรับการสื่อสารผ่านวิดีโอคอลอย่างคมชัดไม่มีสะดุด สำหรับกล้องถ่ายภาพ Motorola Edge หกสิบ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นรุ่นนี้มาพร้อมระบบกล้องหลายเลนส์ที่ทำงานร่วมกับ เอ ไอ อัจฉริยะสามารถถ่ายภาพได้อย่างคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน ภาพที่ได้มีรายละเอียดสูงสีสันสมจริง และโหมดถ่ายภาพบุคคลที่ให้เอฟเฟกต์ละลายหลังสวยงามระดับมืออาชีพ ส่วนกล้องหน้าก็ถูกพัฒนาให้คมชัด เหมาะสำหรับทั้งการถ่ายเซลฟี่และการทำคอนเทนต์วิดีโอ แบตเตอรี่ของ Motorola Edge หกสิบ ก็ไม่ทำให้ผิดหวังมาพร้อมความจุขนาดใหญ่ที่ใช้งานได้ต่อเนื่องตลอดทั้งวัน แม้จะใช้งานหนักๆอย่างการเล่นเกมหรือดูหนังยาวๆ ก็ยังคงรองรับได้สบายและยังมีระบบชาร์จเร็วที่ช่วยให้คุณประหยัดเวลา ไม่ต้องรอนานก็สามารถกลับมาใช้งานได้เต็มที่ ในด้านซอฟต์แวร์ Motorola Edge หกสิบ มาพร้อมระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันล่าสุดที่ปรับแต่งมาอย่างเรียบง่าย ใช้งานลื่นไหลและไม่มีแอปพลิเคชันที่ไม่จำเป็นมากวนใจ การอัปเดตความปลอดภัยก็มีมาให้อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้ใช้งานมั่นใจได้ในระยะยาว อีกทั้งยังรองรับการสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอและระบบสแกนใบหน้า ช่วยเพิ่มทั้งความปลอดภัยและความสะดวกสบาย Motorola Edge หกสิบ ไม่ได้เป็นเพียงสมาร์ทโฟนที่ทรงพลังเท่านั้น แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงเอกลักษณ์ของแบรนด์ที่กล้าทำสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ มันคือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีล้ำสมัยกับความต้องการของผู้ใช้ในโลกปัจจุบัน ทำให้เหมาะทั้งสำหรับคนที่ต้องการสมาร์ทโฟนใช้งานจริงจัง และคนที่ชอบด้านความบันเทิงครบวงจร สิ่งที่ทำให้รุ่นนี้พิเศษยิ่งขึ้นก็คือความสมดุล มันไม่เพียงแต่แรงและเร็วเท่านั้น แต่ยังมีดีไซน์ที่สวยงามกล้องที่ถ่ายภาพได้อย่างมืออาชีพ แบตเตอรี่ที่อึดทนและซอฟต์แวร์ที่ใช้งานง่ายเป็นสมาร์ทโฟนที่สามารถตอบโจทย์ทุกความต้องการได้ในเครื่องเดียว และที่สำคัญคือ Motorola ยังคงตั้งราคาที่จับต้องได้เมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณได้รับ ดังนั้นหากคุณกำลังมองหาสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ในปีนี้ที่ทั้งพรีเมียมและใช้งานได้ครบเครื่อง Motorola Edge หกสิบ คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาดมันแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาของ Motorola ที่ยังคงไม่หยุดนิ่งและพร้อมจะกลับมาท้าทายตลาดสมาร์ทโฟนอีกครั้งในปีนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Mobile Mindset อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณคิดอย่างไรกับ Motorola Edge หกสิบ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ